กลายเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกกลางกรุงสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวจากประเทศเมียนมาขนาด เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูดที่ส่งแรงสะเทือนมาถึงกลางเมืองหลวงกรุงเทพประเทศไทยทำให้หลายๆเกิดพื้นเหตุการณ์ตึกสั่นสะเทือนหนีตายกันโอลหม่านอีกทั้งบางพื้นที่ในกรุงเทพมีตึกถล่มสร้างความสะเทือนใจวิตกกังวลหนักมากในขณะนี้ ซึ่งพิมพิมประภานางเอกสาวหน้าสวยที่ได้ออกมาโพสต์สตอรี่เล่าช่วงเกิดเหตุการณ์โดยพิมเผยว่า พิมอยู่คอนโดชั้น ยี่สิบ อยู่ในห้องได้ยินเสียงเหมือนอะไรถล่มลงมาใส่เพดานเสียงดังมากมองไปนอกหน้าต่างเห็นเป็นเศษซากตึกและน้ำตกลงมาเต็มไปหมดตึกโยกเอนแรงจนทรงตัวไม่อยู่นาทีนั้นคือวิ่งออกมาแบบไม่คิดชีวิตเศษจากเพดานหล่นลงมาตลอดทางเหมือนอยู่ในหนังลงทางหนีไฟ ตอนนั้นคิดอย่างเดียวเลยว่าตายแน่ๆมันแรงขนาดที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะถล่มลงไปได้ทุกเมื่อจริงๆเป็นหนึ่งในช่วงนาทีที่กลัวที่สุดในชีวิตหน้าคนที่เรารักผุดขึ้นมาตลอดตอนวิ่งลงจากชั้นบนลงมาชั้นล่างไม่คิดว่าครั้งหนึ่งจะได้เจอแบบนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ซึ่งหลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไปสาวปิวสาวปิมได้อัปเดตว่าปลอดภัยดีคลายความเป็นห่วงของแฟนๆไปได้เยอะเลยทีเดียว